เปิดกล้องแล้วก็ย่างเลาะไปเลย นี่พี่น้องดอกนี่กับพี่น้อง แทนแทนแทน โอ้โอ้ <laughs> นี่ เห็ดข่าคือเก่าพี่น้องเลยแต่ว่าดอกนี่บานแล้วเนาะ นี่ นี่พี่น้องดอกนี่ก็ แทบ นี่ทุกคนมื้อนี้ก็มาสามคนเนาะสบายดีเด้อ <laughs> เฮ็ดหยังนะ อาการก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่า <coughs> มื้อนี้มาหาเฮ็ดจักอีหยังสมปีฮุบพึก จักมีอันงานเลี้ยงสร้างสรรค์นะกะ เนี่ยพ่อก็เปิด เอิ้นอิหยังวะเทศนาบ่ โอ้
มองแล้วเจอเต้นเลย
อ้อยอ้อยอยู่พี่น้องเอ้ย แยกบ่ออกเลยทั้งแอวกะฮ้อนทั้งมือกะนบ <laughs> เฮ็ดข่อยจนมุ่นเบิดเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้ย่างมาฮอดเทียงของน้าบ่าวแล้วเนาะแวะกินน้ำพี่น้องเอ้ยผู้มาเห็นว่าเกลือเป็ดเกลือไก่ ฮะ ผู้ เกลือเป็ดเกลือไก่แล้ว ตาจนลาย เพิ่นว่าลายเป็ดไก่กันเลย เห็นในว่านซะไปว้าพี่น้อง ป้าพี่น้องเอ้ยเปิดกล้องมาก็เห็นนั่น หมากเข่าเนาะลมโซยมาหมากเข่าตีงนวลนวลอยู่ <laughs> คลิปนี้ก็อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย อ่ะสบายดีเด้อเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ในหรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นายนภา ชาแนล เนาะ พบพ้อกันคลิปนี้ก็ช่วงค่อยค่ำ ยามแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเวลานี่ก็ประมาณ บ่ายสามพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิพาพี่พาน้อง เข้าป่าพี่น้องเอ้ย เข้าป่าเลาะหาเห็ดเนาะ ว่าเห็ดออกว่าซั่นสิไปลองเลาะลองเบิ่ง บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่จังใด ไปจังใดก็ไปหานำกันเลยพี่น้องเอ้ย ก็ไกลพอสมควรป่ากันเนาะปูนเนาะภาคทางบ่ได้พี่น้องเอ้ย <coughs> จักสิได้บ่ได้ เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้แม่นายนภาในเด้อเนาะ <laughs> อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยก็สิได้โจะไว้ก่อนเนาะฮอดป่าฮอดดอนก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง โดยตอนนี้ก็ได้มาฮอดป่าแล้วไปเจเยี่ยมห้อยเนาะทุกคน เฮ้ยบ่ส่งพี่น้องเอ้ย บ่ส่งสิพ่อเฮ็ดพ่อฮอนดอกนี่ คือว่า แห้งคล่องๆใบตองกันเนาะ บ่ได้มาหาเห็ดเฮิงเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง นี่พี่น้องนี่นี่ พอแล้วพี่น้อง นี่ ดอกแรกแหกมัน อึ๊บเห็ดข่าพี่น้องเอ้ย กำลังงามเนาะ นี่ เด็ดออกมาจะเป็นยาง มียางขาวๆพี่น้องเอ้ย ได้แล้วหนึ่งดอก หกหกพี่น้องเอ้ย อยู่พี่เด้อ เขาเจ้าเปิดเพลงตึมๆอยู่บ่ฮู้ว่า สิติดลิขสิทธิ์หรือบ่เนาะที่ได้ถ่ายเป็นบางช่วงบางตอนพี่น้องเอ้ย เขาเจ้ามีงานเลี้ยงสร้างสรรค์อยู่พุ่นละ อยู่ในหมู่บ้านพุ่นเลยเนาะ กล้องก็สิเห็นสั้นเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทั้ง เปิดกล้องแล้วก็ย่างเลาะไปเลย นี่พี่น้องดอกนี่กับพี่น้อง แทนแทนแทน โอ้โอ้ <laughs> นี่ เห็ดข่าคือเก่าพี่น้องเลยแต่ว่าดอกนี่บานแล้วเนาะ นี่ นี่พี่น้องดอกนี่ก็ แทบ <laughs> เฮ้ยจากแมงอีหยังกินคาไปแล้วอันนี้ เห็ดอัน เห็ดหนางัวเนาะตัวนี้นี่ ยังจูมอยู่แต่ว่า ดอกมันสิเป็นจังซี่เนาะทุกคน แข้งขากับบ่แข็งแห้งเลยพุ่นน่ะ เออมีแมงไหม้อีก จักแมงอีหยังพี่น้องเอ้ย นี่ทุกคนมื้อนี้ก็มาสามคนเนาะสบายดีเด้อ <laughs> พูดแล้ว <laughs> งามนะยอมรับเนาะแต่ว่ามานบ่นะต้องรอลุ้นพี่น้องเอ้ย ว่าสิพ่อแกงหรือบ่ โอ้ยจนเงานอนเพื่อสิเห็นดอกหนึง โพดโพ ต่างออกกำลังกายเนาะมาหาเลาะเบิ่ง ขั้นบ่มาบัด นึกภาพคือสิได้นะบัดมาบัด บ่คือคิดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดติงตี้อันคุหอยซอกตูดไปเลยบ่เนาะคือเสียงเพลงดังแท้ <laughs> เฮ็ดไปหาคอกินน้ำกินในประมาณนั้นเนาะ <laughs> แหน่บ่เห็นจ้อย เฮ้ย มันเอาเด้ มาได้พี่น้อง พอแล้ว มีแต่เฮ็ดอันนี้เนาะส่วน ส่วนหลายอันที่เห็นมานะ นี่ เสียมก็จักแม่นก็ถือมาอย่างบุพอได้แบกใช่ป่ะ <laughs> นี่เนาะเอา <laughs> ปิดกล้องจักไปทางใด นี่ เด้พี่น้องเฮ็ดข่อยเนาะ ตัวนี้ หูอยู่ว่ามันเฒ่าแต่ว่าเห็นดอกแรกเลยก็เลย โมเมนดอกแรกเนาะพี่เฮ็ดขาวพี่ดอกแรกหูอยู่มันเฒ่าแต่ว่าเอาพอให้แบบคุบ่ปิวนะ เมื่อมันล่างบ่ได้ก็แม่นทิ่มเนาะ ใครได้เฮ็ดปวกเอิ้นนี่เด้อ เออหัวเฮ็ดผึ่ง โอ้ยหายใจยากพี่น้องเอ้ยเป็นหวัด คือเสียงดังไปดังไปแท้เพลงยับเข้ามาพี่กัน ดอกมันม่วงๆก็แม่นแล้วเห็นน่ะแหละ
ตาเลยอ่ะ ข่อยระดับเมียทันในคนเนาะเธอก็ต้องธรรมดา
แล้ว
<laughs> ข่อยเป็นคนธรรมดาเด้
อุกเด้เบิ่งให้ในเด้อ
นอกจากแต่งหน้างามแล้วกับหาเฮ็ดหากินมาพร้อม
เบิ่งให้ข่อยเด้อข่อยย้านว่าเป็นเฮ็ดเบื่อเด้อข่อยก็เด้
อีหยังก็ คืออะไรวะ คืออีหยังคะ
ฮ้อนเด้
หน้าดอกนะ
พี่น้องพี่น้องนี่ข่อยพ่อเฮ็ดนาแหล่เลยนี่ ก็สิได้เปิดคลิปเป็นบางช่วงบางตอนเพราะว่าเขาเจ้าเปิดเพลงเสียงดังพี่น้องเลย นี่นี่นี่ โอ้ยเสียดาย มันบานเนาะ อึ๊บ โอ้ยพี่น้อง งามคัก เฮ็ดหยังนะ อาการก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่า <coughs> มื้อนี้มาหาเฮ็ดจักอีหยังสมปีฮุบพึก จักมีอันงานเลี้ยงสร้างสรรค์นะกะ เนี่ยพ่อก็เปิด เอิ้นอิหยังวะเทศนาบ่ โอ้
อยากมองแล้วเจอเต้นเลย
อ้อยอ้อยอยู่พี่น้องเอ้ย แยกบ่ออกเลยทั้งแอวกะฮ้อนทั้งมือกะนบ <laughs> เฮ็ดข่อยจนมุ่นเบิดเลยพี่น้อง ได้พ่อได้แกงอยู่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนเก็บให้เบิ่งเพราะว่าเขาเจ้าเปิดเพลงเสียงดังย่านว่าติดลิขสิทธิ์ เลยบ่ได้เปิด เลยบ่ได้เปิดคลิป มีทั้งดอกนุ่ม ดอกบาน มันสิโหเบิดเลยแหละเนาะ หลายมือแล้วตามเบิ่ง กล้องก็สีสั้นๆพี่น้องเอ้ย หายใจบ่ทั่วท้อง บวกก็เป็นหวัดไปหิวน้ำมัน บวกกับเสียงเพลง <laughs> มาเบิ่งกันยังได้บ่
ได้อยู่ ได้พอกิน
นี่พี่น้อง แต่ละคน
พอกินจ้า
ได้พอกิน ปกสบ้าน ตำรวจบ้าน
ปกสกันหนาบุตร
<laughs> โยอากาศร้อนเนาะ ทั้งบูดทั้งเปรี้ยวแล้ว
ปกส โอ้โหเราไม่เล่นกัน
ทั้งใครก็เฮาอยู่ย่างเนาะเราผัดขี่รถ บ่มีแห้งเว้าเด้ พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้ย่างมาฮอดเทียงของน้าบ่าวแล้วเนาะแวะกินน้ำพี่น้องเอ้ยปุ๊มาเห็นดอกเกลือเป็ดเกลือไก่ ฮะ ปุ๊
ได้เด
เกลือ้เป็ดเกลือไก่แล้ว ตาจนลาย เพื่อนว่าลายเป็ดไก่กันเลย เห็นในวานซะไปว้าพี่น้องเอ้ยผู้เกลือห้ำเนาะ ห้ำปนเข้าไป ผู้
เกลือกับบ่แล้ว
อ๋อมาก็กินฮ้อนห้ำ
นั่ง เป็นวัตถุอย่าง สนามอีกคนเด้อ
<laughs> ตัวสิเป็นขี้เหือนแหล้วคนตัวสิร่นแหล้ว ออกไหม เอออือเอาเถียงยังกินน้ำเบิดซีเจ้า อยากกินน้ำแห้งอะไร
กินเท่าไรกับบ่พอแม่ ทั้งเป็นหาบกับบ่พอ
มื้อหนึ่งสองเทื่อบ่เจ้าเกลือ
เมื่อมันสองเทื่อ
เช้าแรงเทื่อละคุพี่น้องเอ้ย บ่เก่งอะไรก็เลี้ยงบ่ไหว
ไหวแล้ว
ห้ามก็จักแม่นโล
เด้อสิขายออกเด้อ
ห้ามก็จักแม่นโลเท่าไหร่เนาะ
สดมันเป็นที่ทำ
โอ้กระสอบหนึ่งแสนสี่ เงินบาทก็ประมาณสองร้อยพี่น้องเอ้ย กระสอบมันจักแม่นจักกิโล
ข้าวหาลูก
ฮะสอบละสามหากิโลนึงพี่น้องเอ้ย เพื่อสิใหญ่เป็ดไก่กะ หากเบิ่งสิคือสะอเป็นตาสะออนบัดเลี้ยงเองแล้วโอ้ยอุก
น่ะบัดมันมาอยู่นี่มันตัวแจ้งอยู่ทางเทียง โอ้เนาะมันมาก้อนกันกินได้บ่
ยังน่ะ
คันไก่ออกมาคือตารางเทียงก็คือแจ้งแน่พุ่นน่ะ อย่าอย่า
เมื่อยพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะบัดนี้ย่างเมื่อเที่ยงก่อน เช้ามีแห้งเหิงเติบล่ะ เฮ้ยแน่น้ำหลังแล้วก็อิ่มอยู่ตัวนึง <laughs> เมื่อหาล่างเฮ็ดแกงกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮ็ดหน้าแหล่ดอกบากใหญ่นึง หน้าบานเพิ่งวึ่งคือคนหาคัก นี่เนาะเฮ็ดข่าพี่น้องเอ้ย ดีใจบ่คิดว่าสิได้ซ้ำนี้เนาะ ซ้ำนี้ก็พ่อแกงเลยพี่น้องเอ้ย อยากก็บ่ปานใดดอกแบบปวดอยากหาได้ ได้หาแล้วก็คือม่วน โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัว จบคลิปก่อนเด้อบัดนี้เด้อไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะ แม่นายนภาขอกล่าวคำว่าสบายดี